ภายนอกคุณดูเหมือนนักศึกษาที่ไม่สนใจการเรียนแต่ตัวตนที่แท้จริงคือผู้ฝึกฝนมานาน สองพัน ปีในตอนนี้คุณกำลังสอบสวนผู้บงการเบื้องหลังมือสังหารทันใดนั้นหนึ่งในนั้นก็พุ่งขึ้นมาถือมีดและโจมตีคุณเฮยหลงตอบสนองได้รวดเร็วทันทีที่เขาก็ถูกทำให้ล้มลงไปกับพื้นต่อมาเขาก็ถูกทำให้เป็นชิ้นส่วนโดยมังกรดำที่โกรธแค้นพร้อมกับอีกคนที่เตรียมจะสารภาพคุณส่ายหัวอย่างหมดหวังช่างมันเถอะมือสังหารระดับนี้ดูเหมือนจะเป็นเพียงคนธรรมดาไม่มีค่าควรที่จะถูกสอบสวนหลังจากจัดการเรื่องประจำวันเสร็จสิ้นคุณก็จูงมังกรดำหันหลังเดินจากไปเช้าวันอาทิตย์คุณถูกปลุกด้วยโทรศัพท์จากเว่นเยเว่คุณถามด้วยความงัวเงียว่าฮัลโหลทำไมเหรอเย่เสี่ยวโหยวผู้มีบุญมากลืมง่ายวันนี้เป็นวันเกิดครบรอบแปดสิบปีของฉันคุณสัญญากับชิงหลางว่าจะมาคุณคิดดูแล้วก็จำได้ว่ามีเรื่องนี้จริงๆคุณจึงพูดอ๋อแล้ววางสายและนอนต่อตอนที่ฉันตื่นตอนเที่ยงเธอพบว่าบ้านเงียบเหงาซูย่อนและคังทังหายไปแล้วเธอเหลือบมองโทรศัพท์มือถือคังทังส่งข้อความมาให้เธอตอนแปดโมงเช้าว่าพี่ใหญ่ฉันกับซูย่อนมีธุระต้องออกไปข้างนอกในตู้เย็นมีอาหารเธออุ่นกินเองนะคุณรู้สึกอบอุ่นใจเมื่อเห็นมันคิดในใจว่าอยู่ที่นี่สักสี่ปีก็ดูเหมือนจะไม่เลวนักช่วงบ่ายโรงแรมทาโอฮัวหยวนเต็มไปด้วยรถหรูและแขกผู้มีเกียรติทั้งเมืองฉินบุคคลสำคัญในสังคมชั้นสูงมาถึงพร้อมกันแล้วซูจิงแชนพาภรรยาที่รักของเขามาด้วยและลูกสาวของเธอซูยอนฮีกับคังทังก็เข้าร่วมงานด้วยชุดที่สวยงามไม่นานหลังจากนั้นชายหนุ่มรูปหล่อสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรก็ปรากฏตัวต่อหน้าซูยอนฮีคยองซานฮีแนะนำให้ซูยอนรู้จักพวกคุณมาทำความรู้จักกันหน่อยคนนี้คือจีโอยางอิมซูยอนฮีทักทายอย่างสุภาพว่าสวัสดีค่ะแต่ไม่คิดว่าจีโอยางอิมจะจับมือเธอขึ้นมาทำท่าจะจูบซูยอนเห็นดังนั้นรีบถอยหลังหนึ่งก้าวคุณทำอะไรนะลินเจียวหยางรู้สึกไม่ดีเขาลูบหัวแล้วพูดว่าฉันเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศยังไม่ค่อยชินกับมารยาททางสังคมในประเทศขอโทษจริงๆผมทำผิดเองหลังจากฟังแล้วฮวิซูยันส่ายหัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรด้านข้างของซูจิงซานไม่สนใจเลยกลับชื่นชมหนุ่มคนนี้มากซูยันคุณและหลินเจียวหยางเพิ่มไลน์ไว้ติดต่อกันบ่อยๆฉันและพ่อของเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นมัธยมอย่ามองว่าเขาอายุน้อยที่จริงแล้วเขามีทรัพย์สินหลายพันล้านแล้วและไม่ได้พึ่งพาครอบครัวทั้งหมดนี้ล้วนสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นทั้งซูหยานและเฉียวจิงต่างก็ตกใจคุณลุงซูพูดเกินไปแล้วผมแค่โชคดีเล่นหุ้นได้กำไรมาเล็กน้อยเทียบกับคุณลุงซูที่เป็นนักธุรกิจที่ลงมือทำจริงเทียบกันไม่ได้เลยซูจิงแชนหัวเราะอย่างพอใจฮ่าฮ่าคนหนุ่มสาวนี่ถ่อมตัวจริงๆโอเคพวกเธอไปคุยกันที่โน่นได้แล้วหลังจากที่คนหนุ่มสาวทั้งสองออกไปเชียวจิงดึงสามีของเธอไปข้างหนึ่งและกระซิบว่าจิงแชนฉันถามหน่อยคุณอยากจะจับคู่ชูยันกับลินเจียอย่างนี้ใช่ไหมชิงซานดูเหมือนจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติมีอะไรหรือเจ้าหยางตอนนี้เป็นที่ต้องการในฉินโจว หลายคนจับตามองเงินก้อนใหญ่ของเขาและฉันก็รู้จักพ่อของเขาแต่เชียวจิงขัดเขาอย่างจริงจังคุณกำลังผลักลูกสาวเข้าสู่หลุมเพลิงฉันได้ยินมาทั้งหมดแล้วเด็กคนนี้เล่นตลาดมืดทำเงินจากการค้าขายที่ไม่ถูกต้องหลอกลวงคนจำนวนมากจนหมดตัวและมีคนจำนวนไม่น้อยที่กระโดดตึกซูจิงแชนไม่สนใจและโบกมือนั่นไม่ใช่เรื่องปกติเหรอถ้าทุกคนทำเงินได้แล้วใครจะขาดทุนล่ะอีกด้านหนึ่งลินเจียวหยางและสวีซูเหยียนเพิ่มกันในวีแชททั้งคู่ยิ้มให้กันได้ยินมาว่านางสาวสวียังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยฉินโจวแล้วคุณล่ะฉันเรียนที่ต่างประเทศไม่เอ่ยชื่อแล้วกันลินเจียวหยางตั้งใจปกปิดมหาวิทยาลัยเถื่อนที่เขาเรียนแล้วเขาก็พูดด้วยความประทับใจว่าประเทศจีนนั้นดีจริงๆถ้าให้ฉันเลือกอีกครั้งฉันคงไม่ไปต่างประเทศซูย่อนกระพริบตาคู่สวยของเธอทำไมลินเจียวหยางอยากจะพูดว่าเพราะที่มหาวิทยาลัยชิงหัวมีผู้หญิงสวยอย่างเธอแต่เขารู้ดีว่าคำพูดหวานๆแบบนี้มันดูเยอะเกินไปเขาจึงยิ้มเพียงเล็กน้อยต่างแดนอยากกินอาหารท้องถิ่นของชิงโจวสักจานก็กินไม่ได้กินแต่สเต็กและเบอร์เกอร์จนเกือบจะอ้วกแล้วซูย่อนหัวเราะออกมายิ้มสวยราวกับดอกไม้ไม่คิดว่าคุณจะธรรมดาขนาดนี้รอยยิ้มนี้ทำให้หลินเจียหยางใจหายว่าเขาคิดในใจไม่คิดว่าในท้องถิ่นชิงโจวจะมีสาวสวยขนาดนี้ไม่ว่ายังไงก็ต้องเอาชนะเธอให้ได้หลังจากนั้นหลินเจียวหยางเจอเพื่อนๆและทักทายซูหยานแล้วก็จากไปตอนนี้เสี่ยวถางเดินมาถามว่าเขาคือใครซูหยานถือโทรศัพท์กำลังดูโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของหลินเจียวหยางใบหน้าของเขายิ้มแย้มและแดงเล็กน้อยเขาเป็นหนุ่มหล่อรวยและสูงมากเจียงถางเหลือบมองขมวดคิ้วแล้วพูดว่าโพสต์ใน เฟซบุ๊ก แสดงผลแค่สามวันดูเหมือนพฤติกรรมของพวกผู้ชายไม่ดีซูเหยียนเธอเพิ่งจะรู้จักเขาอย่าเพิ่งรีบร้อนเธอสวยขนาดนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องหาคนรักหรอกแถมยังมีพี่ต้าหลี่คอยเป็นตัวสำรองอยู่ที่บ้านอีกเธอทำตัวให้สง่าหน่อยสิหลังจากได้ยินสีหน้าที่เต็มไปด้วยความคาดหวังของซูหยานก็เปลี่ยนเป็นความรังเกียจในทันทีอย่าพูดเลยเขาและหลินเจียวหยางเปรียบเสมือนคนละฟากฟ้าเจียงถางเอามือเท้าสะเอวแล้วเริ่มโต้แย้งฉันคิดว่าพี่ดาลี่ก็ดีนะอย่างน้อยเวลามีอันตรายเขาก็สามารถปกป้องเราได้เวินเหยียนซูเหยียนพูดพลางหัวเราะบอกตามตรงเธอสนใจเขาใช่ไหมไม่มีเลยฉันแค่ยกตัวอย่างนะแล้วก็เหยียนของที่นี่สามารถห่อกลับบ้านได้ไหมฉันอยากเอากลับไปให้พี่ดาลี่สนใจเขาขนาดนี้ยังบอกว่าไม่สนใจเขาอีกในตอนนั้นสายตาของซูเหยียนกวาดไปทันใดนั้นในพื้นที่อาหารบุฟเฟ่เธอเห็นร่างที่คุ้นเคยร่างนั้นกำลังกินขนมหวานอย่างตะกอตะกลามซูเหยียนสะดุ้งเขาตบไหล่ของเจียงถางอย่างเสื่องซึมเจียงถางฉันมองผิดหรือเปล่าเย่ฟานมาที่นี่ได้ยังไงเจียงถางหันมาดูใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจเขารีบโบกมือเรียกคุณนี่คือพี่ใหญ่จริงๆพี่ใหญ่ที่นี่ที่นี่เธอเงยหน้าขึ้นทักทายมุมปากยังมีครีมติดอยู่เจียงถังกระโดดมาหาคุณพี่ใหญ่ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่คุณตอบตามจริงตระกูลเวิร์นเชิญฉันมาซูหยานกอดแขนไว้มองคุณด้วยสายตาเหยียดหยามเล็กน้อยคุยโวไม่เขินครอบครัวเวิร์นจะเชิญคุณได้ยังไงคุณเลียครีมที่มุมปากยิ้มเบาๆผมกับคุณปู่เวิร์นนับว่าเป็นเพื่อนกันนะทันใดนั้นเสียงของหลินเจียวหยางดังมาจากด้านหลัง คุณสวี นี่เพื่อนคุณเหรอซูเยี่ยนรู้สึกตื่นตระหนกทันที เธอพูดอย่างสับสนว่านั่น คุณหลินเพื่อนของฉัน ไม่ไม่ใช่เขาเป็นลูกชายของเพื่อนสนิทของแม่ฉัน หลินเจียวหยางกำลังคุยกับเพื่อนใหม่หลายคนอยู่ เมื่อเห็นว่ามีผู้ชายเข้ามาใกล้ซูเยี่ยน เขารู้สึกถึงความกังวลทันที เขาเอื้อมมือออกมา ฉันชื่อหลินเจียวหยาง ไม่ทราบว่าพี่ชายชื่ออะไร คุณไม่ได้จับมือเขาทันที แต่กินเค้กไปก่อนหนึ่งชิ้น แล้วจึงตอบกลับเย่ฟานอย่างไม่พอใจ หลินเจียวหยางคิดในใจว่าทำไมถึงหยิ่งจองหองขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเป็นทายาทของตระกูลใหญ่ไหน พี่เย่ดูเหมือนหิวมาก มาถึงที่นี่แล้วยังไม่ได้กินข้าวหรือ กินแล้วแต่ยังไม่อิ่ม ตอนที่หลินเจียวหยางกำลังเดาว่าตัวตนของคุณ เพื่อนใหม่ที่เขาเพิ่งรู้จักก็เดินเข้ามา หนึ่งในนั้นเห็นคุณแล้วก็ตาลุกวาว เย่ฟานคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง หลินเจียวหยางถามด้วยความสงสัย พี่เฮาคุณรู้จักเขาหรือ เฉินจื้อเฮาไม่ตอบ แต่กลับยกมือขึ้นและตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทันที ที่นี่มีชาวบ้านที่แอบเข้ามาหากินและดื่มฟรี พวกคุณรีบไล่เขาออกไป ซูชูยันรู้สึกอับอายเล็กน้อย เธอจึงถามเขาว่าเชน ไซฮาว คุณทำอะไรอยู่ ทำอะไรเหรอ งานเลี้ยงวันเกิดของคุณปู่เวนก็เป็นงานเล็กๆแบบนี้เหรอ สามสามารถเข้ามาได้อย่างง่ายดาย เมื่อได้ยินคำพูดนี้ลินเจียวหยางก็ตระหนักได้ ใจของเขารู้สึกขยะแขยงเหมือนกินแมลงวัน ที่จริงแล้วเด็กคนนี้ไม่มีพื้นหลังอะไรเลย ในเวลานั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งเดินมาหาคุณ ขมวดคิ้วถามว่าคุณครับ คุณมีบัตรเชิญไหมครับ คุณส่ายหน้าไม่มีครับ ขอถามหน่อยคุณเข้ามาได้ยังไง เฉินจื้อเฮาที่อยู่ข้างๆก็ส่งเสียงหัวเราะเยาะเย้ยแอบเข้ามาแน่ๆ จะมีวิธีอื่นได้ยังไง คุณอธิบายด้วยความรำคาญ ลุงเหวินเป็นคนพาฉันเข้ามา ได้ยินดังนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็พูดไม่ออก ตัวแทนจากตระกูลใหญ่ๆ เช่นตระกูลสวีตระกูลเฉินตระกูลหลินเข้ามา คุณปู่เหวินยังไม่เคยปรากฏตัวเลย เด็กตัวเล็กๆคนนี้จะมีอะไรที่สำคัญได้ โม้โดยไม่เตรียมตัวเลย หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยสั่งให้โยนเขาออกไป หยุด ในตอนนั้น สวีจิงซานและเฉียวจิ้นโทรเข้ามา เฉียวจิ้นโกรธมาก เขาดันเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคน ที่เตรียมจะลงมือออกไปทันที พวกคุณทำอะไรกัน เขาเป็นลูกชายบุญธรรมของฉัน หัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยรู้จักเฉียวจิน เขารีบขอโทษขอโทษค่ะท่านเฉียว พวกเราไม่ทราบ เฉียวจินมองมาที่คุณด้วยสีหน้าที่อึดอัดนิดหน่อยเสี่ยวฟาน เธอมาเมื่อไหร่ ทำไมไม่บอกฉันล่ะ ป้าคนนั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่พาคุณไปนะ ซูจิงแชนขมวดคิ้วอย่างลับๆ เพราะการไม่พาเยแฟนไปเป็นความคิดของเขา หลักๆแล้วก็เพราะกังวลว่าคนอื่นจะเห็นแล้วพูดจาไม่ดี แต่เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเขาจึงบอกว่าเอาละเซียว แฟน คุณมาถึงแล้วก็อยู่ที่นี่เถอะ กินอะไรไปเรื่อยๆอย่าวิ่งไปไหนมาไหน ทันทีที่เสียงพูดจบลง เสียงดังเปรี้ยดังขึ้นทั่วห้องโถงของโรงแรม แขกหลายร้อยคนที่สวมชุดสูทและชุดราตรีต่างหันมามอง เห็นเฉินจื้อเฮาถูกเหวี่ยงออกไปราวกับตุ๊กตาผ้า ถูกเหวี่ยงไปไกลหลายเมตร ชนโต๊ะหลายตัวจนล้มระเนระนาด ฟันสองซี่ที่ติดเลือดร่วงลงบนพื้น ลินเจียหยางและซูหยานต่างตกใจจนพูดไม่ออก ไม่มีใครคาดคิด เย่ฟานกล้าทำร้ายคนในสถานการณ์แบบนี้ ซูจิงซานลังเลสักครู่แล้วก็โกรธจัด เย่ฟาน คุณกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ไกลจากที่นั่น เศรษฐีวัยกลางคนคนหนึ่งถูกบอกว่าลาวเฉินลูกชายคุณถูกทำร้ายแล้วรีบไปดูสิเฉินจื้อเปียวตกใจมากรีบวิ่งมาดูเห็นลูกชายคนโปรดของเขาเฉินจื้อเห่านอนอยู่บนพื้นเหมือนสุนัขตายเลือดไหลออกจากจมูกปากและหูฟันหน้าหลุดไปสองซี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นชินฟานเจ้าชายหนุ่มผู้ร่ำรวยที่กำลังจีบสาวก็หันมามองทางนี้เห็นใบหน้าของเย่ฟานพบว่าคนนี้คล้ายกับรูปในภาพวาดถึงเจ็ดส่วนเขาตื่นเต้นขึ้นมารีบหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายภาพส่งให้กับท่านชายตระกูลเจ้าที่อยู่ไกลในเมืองปินไห่เฉินจือเปียวโทรศัพท์เรียกรถพยาบาลเสร็จยกหมัดขึ้นมาจะต่อยแกไอ้หนูน้อยกล้าต่อยลูกฉันฉันจะฆ่าแกให้ได้หยุดเสียงใสๆดังขึ้นจากฝูงชนเวินซินมองไปที่เฉินจื้อหาวที่นอนอยู่บนพื้นแอบถอนหายใจเพิ่งจะจากไปแค่ห้านาทีไอ้นี่ก็มีเรื่องแล้วไม่แปลกใจที่ปู่ให้ฉันคอยดูเขาเฉินจื้อเปียวชี้ไปที่คุณด้วยความโกรธเจ้าหนูลูกกระต่ายน้อยเรื่องที่คุณตีลูกชายฉันโดยไม่แยกแยะถูกผิดตระกูลเวิร์นต้องให้คำตอบฉันเสียงโกรธเคืองก้องอยู่ในห้องโถงชั้นหนึ่งทุกคนคิดว่าเย่ฟานจะเจอปัญหาแต่เวิร์นชิงหลานมองมาที่คุณแล้วกลับมาที่เรื่องที่ต้องอธิบายอะไรอธิบายว่าท่านเย่เป็นแขกสำคัญของตระกูลเวิร์นรอบข้างเงียบสนิทเหมือนความตายแขกต่างคิดว่าตัวเองได้ยินผิดแขกสำคัญของตระกูลเวิร์นคือเด็กคนนี้เฉินจื้อเปียวตะลึงคุณเวิร์นคุณไม่เข้าใจผิดใช่ไหมเด็กคนนี้เขาท่านเฉินโปรดระวังคำพูดของคุณขณะนั้นเสียงของเฉียวจิงก็ดังขึ้นมาเสี่ยวฟานนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เธอพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยไม่มีอะไรหรอกเธอก็รู้อยู่แล้วฉันมีความรู้ด้านการแพทย์นิดหน่อยก่อนหน้านี้ฉันเคยรักษาคุณเวิร์นให้เขาเลยชวนฉันไปกินข้าวบ่อยๆผ่านไปมาหลายครั้งก็เลยกลายเป็นเพื่อนกันหลังจากฟังแล้วฉูจิงซานรู้สึกประหลาดใจมากแต่ก็พูดด้วยความจำใจว่าเสี่ยวฟานถึงแม้จะเป็นแบบนี้เธอก็ไม่ควรทำร้ายคนอื่นโดยพลการวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณปู่เหวินในเวลานี้เหวินชิงหลันยิ้มมองไปที่ทุกคนงานเลี้ยงวันเกิดใกล้จะเริ่มแล้วทุกคนเตรียมตัวนั่งลงได้เลยหลังจากนั้นเขาก็หันไปทางคุณเย่ด้วยความเคารพเราได้เตรียมที่นั่ง วี ไอ พี ไว้ให้คุณแล้วขอเชิญทางนี้ค่ะเมื่อเดินผ่านซูเชียนคุณก็พูดขึ้นมาเพื่อเห็นแก่โจอีฉันขอเตือนคุณให้อยู่ห่างจากลินเจียวยางในลิน เอ็น อี ไอ เขาไม่ใช่คนดีอะไรเลยพูดจบคุณก็เดินจากไปอย่างรวดเร็วซูจิงแชนและเชียวจิงมองหน้ากันไม่เข้าใจความหมายในคำพูดของคุณเลยซูฮอนทั้งงงทั้งโมโหความหมายก็คือเขาเป็นคนดีสินะคนบ้าที่ชอบใช้ความรุนแรงรู้แต่จะใช้กำลังแก้ปัญหาเวิร์นชิงหลานเดินอยู่ข้างๆคุณแล้วถามลินเจียวหยางดูเหมือนจะเป็นลูกของลินเฉวียนคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ใช่คนดีคุณพูดคำสองคำออกมาด้วยความดุดันความดุดันคุณบอกว่าลินเจียวหยางเคยฆ่าคนคุณพูดอย่างเย็นชาไม่ใช่แค่ฆ่าคนแต่ฆ่าคนมาแล้วหลายคนเวิร์นชิงหลานแสดงความสงสัยบนใบหน้าจริงหรือเปล่าฉันดูไม่ออกเลยด้วยทักษะแค่สามแมวของคุณจะมีสายตาได้อย่างไร คำพูดนี้ทำให้เว่นชิงหลานรู้สึกอึดอัดจนกำมือแน่นหลินเจียวหยางเล่าเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นให้พ่อของเขาหลินฉวนฟังหลินฉวนเป็นชายอายุห้าสิบกว่าปีแต่ดูแลตัวเองดีมากสวมชุดสูทเรียบร้อยและใส่แว่นกรอบบางดูสุภาพเรียบร้อยเขาลูบคางของเขาที่ซินโจวยังมีคนหนุ่มที่มีความสามารถเช่นนี้น่าสนใจไม่ไกลจากพวกเขามากนักโทรศัพท์ของฉินฟ่านดังขึ้นเขากดรับสายในวินาทีถัดมาแก้วหูของเขาเกือบจะแตกเสียงของเจ้าปู้โลเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเขาคือฉินฟ่านเขาคือคนนั้นตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนฉันจะบินไปหาเดี๋ยวนี้โรงแรมทาโอหัวหยวนที่เมืองฉินโจวทันทีที่ฉินฟ่านพูดจบโทรศัพท์ก็ถูกตัดส่งเสียงเบอร์โทรว่างออกมาเขาไม่สามารถหยุดคิดได้เด็กคนนี้คือใครกันแน่ทำไมหลี่เจ้าเหวินถึงตื่นเต้นขนาดนี้ห้องรับรองชั้นสองหลี่เจ้าเหวินจัดให้คุณนั่งข้างๆเขาตระกูลสวีตระกูลหลินและตระกูลใหญ่ๆอื่นๆนั่งที่โต๊ะนี้มีคนนั่งเกือบสามสิบคนระหว่างที่ยกแก้วดื่มหัวหน้าครอบครัวหลินเฉวียนยกแก้วขึ้นพูดกับคุณว่าได้ยินมาว่าน้องชายเย่เชี่ยวชาญด้านการแพทย์รู้ว่ามาจากตระกูลไหนตระกูลซุนแห่งปินไห่ตระกูลถังแห่งกูซูหรือตระกูลหลานแห่งจิงหลิงเวินเยว่าและเวินชิงหลานต่างก็สงสัยเย่ฟานไม่ใช่นักรบภายในเหรอทำไมถึงรู้เรื่องการแพทย์ด้วยคุณไม่อยากจะตอบเขาใช้ตะเกียบคีบอาหารอย่างต่อเนื่องไม่มีความเห็นใดๆขณะนั้นทั้งโต๊ะเต็มไปด้วยความอึดอัดตระกูลหลินในฉินโจวก็เป็นตระกูลใหญ่คนหนุ่มคนนี้ไม่ให้เกียรติเลยผู้หญิงอ้วนคนหนึ่งที่ย้อมผมสีแดงวายพูดขึ้นน้ำเสียงเย้ยหยันเออดูหญิงนะน้องชายหรือว่ามาจากตระกูลที่ชอบรังแกคนอื่นหรือไม่ก็ตระกูลใหญ่ในกรุงปักกิ่งพวกเราไม่คู่ควรที่จะนั่งกินข้าวบนโต๊ะเดียวกับคุณได้ยินแล้วคุณก็ด่าทันทีแล้วคุณยังไม่รีบไปอีกผู้หญิงอ้วนโกรธจัดเนื้อบนโต๊ะถูกตีคุณพูดอะไรคุณเวิร์นคุณเชิญคนโง่ๆแบบนี้มาคุณอยากจะทำให้ทุกคนเสียชื่อเหรอเฉียวจิงพูดด้วยสีหน้าไม่พอใจคุณนั่นแหละที่พูดจาเสียดสีก่อนลูกชายบุญธรรมของฉันไม่ได้ทำอะไรผิดลิ้นชวนที่เพิ่งเสียหน้าไปก็เลือกที่จะอยู่ข้างเซี่ยหงน้องเย่ทำเกินไปจริงๆทุกคนมาร่วมวันเกิดของอาจารย์เวิร์นน้องชายทั้งตีคนทั้งด่านี่มันไม่เหมาะสมเลยคุณถือตะเกียบมองไปที่หลินฉวนและพ่อของเซี่ยหงฉันจะตีคุณทั้งคู่เลยเชื่อไหมว่าคำพูดนี้ทำให้สองนักธุรกิจโกรธเกือบจะตะโกนด่าเวินเยเว่เห็นสถานการณ์ไม่ดีในที่สุดก็พูดออกมาว่าพอแล้วทุกคนพูดน้อยลงหน่อยเถอะเซี่ยหงและหลินฉวนจึงค่อยๆนั่งลงขณะนั้นเฉียวจิงหยิบกระเป๋าขึ้นมาจากเท้ายิ้มและให้พนักงานเสิร์ฟส่งให้กับเวินเย่เหวินเหล่านี่คือของที่ฉันให้คนซื้อมาจากหลินหนานเมื่อไม่นานมานี้เป็นชิ้นส่วนหินเลือดไก่ วันนี้ขอมอบให้ท่านเป็นของขวัญวันเกิดขอให้ท่านมีความสุขเหมือนทะเลตะวันออกไม่นานหลังจากนั้นหลินเจียวหยางก็ลุกขึ้นยืนเขายกกล่องของขวัญขึ้นมาด้วยมือทั้งสองข้างฉันเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเลยไม่มีเวลาตระเตรียมของขวัญอะไรมากโสมต้นนี้เป็นโสมอายุร้อยปีจากภูเขาชางไปฉันซื้อมาในราคากว่าแปดล้านหยวนคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการยาช่วยดูให้หน่อยว่าของแท้หรือเปล่าแขกผู้มีเกียรติบนโต๊ะต่างตกใจกันหมดแปดล้านกว่าบาทนี่เกือบเท่ากับคฤหาสน์ริมแม่น้ำในเมืองชินโจว แล้วคุณก็เหลียบมองจากด้านบนนี้ได้กลิ่นของพลังวิญญาณเล็กน้อยแต่ปริมาณนี้มันน้อยเกินไปคุณเว้นใส่แว่นตาคนแก่และตรวจสอบอย่างละเอียดสักพักคุณลิ้นมีน้ำใจดีมากแต่โสมนี้มีค่ามากเกินไปฉันไม่สามารถรับของฟรีได้อย่างนี้แล้วนะชิงหลานคุณช่วยโอนเงินให้คุณหลินทีหลังนะลินเจียวอย่างรีบปฏิเสธคุณเวิร์นอย่างหยิ่งโสไม่จำเป็นจริงๆแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นในเวลานี้หลิงฉวนพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่จริงฉันเคยพูดถึงตระกูลเวิร์นกับเจียวหยางเขาได้ยินมาว่ารากไม้ร้อยปีมีประโยชน์ต่อโรคนั้นจึงไม่ลังเลที่จะใช้เงินซื้อมาคุณได้รู้จากบทสนทนาต่อไปว่าลูกชายของเฒ่าแก่เวิร์นชื่อเวิร์นฮวาประสบอุบัติเหตุเมื่อสี่ปีที่แล้วและกลายเป็นผู้ป่วยพืชไม่แปลกเลยที่รู้จักเฒ่าแก่เวิร์นมานานแต่ไม่เคยได้ยินเขาพูดถึงลูกชายของเขาเลยในขณะนั้นเสียงที่น่ารำคาญของเซี่ยหงนาดังขึ้นมาไอ้หนุ่มเย่ทุกคนต่างก็มอบของขวัญกันหมดแล้วนายเอาอะไรมาให้อาจารย์เหวินล่ะคงไม่มาแบบมือเปล่าหรอกนะเมื่อได้ยินดังนั้นหน้าของเหวินเย่ก็มืดลงฉันเป็นคนบอกให้เพื่อนเย่ไม่ต้องเตรียมอะไรแค่เขามาก็พอแล้วคุณกินเกือบจะเสร็จแล้วหยิบกระดาษทิชชู่มาเช็ดปากใครบอกว่าฉันไม่ได้เตรียมรับเรื่องเขาพูดคุณดึงกระดาษขาวยับยับออกมาจากกระเป๋าคลี่ออกแล้วยื่นให้เวินเยเว่อย่างไม่เป็นทางการทุกคนมีคำถามเต็มไปหมดนี่มันอะไรกันกระดาษแผ่นเดียวก็ใช้เป็นใบรับเรื่องได้หรือหรือว่ามีหมายเลขลอตเตอรี่รางวัลงวดหน้าเขียนไว้เวินเย่รับกระดาษขาวที่ยับยุยี่รีบมองเขาสองสามครั้งถามด้วยความสงสัยว่าลองแดนเชงจริงวอนนี่คืออะไรน้ำเสียงของคุณมีในตำหนิเล็กน้อยเป็นสูตรยาธุรกิจของครอบครัวคุณไม่ใช่เกี่ยวกับยาเหรอนี่คุณไม่รู้เหรอเวินเย่ยิ้มขมนี่มันใบสั่งยายังไงเลยเสียงเย้ยหยันของเซียหงมาถึงทันทีหน้าขำจริงๆเอาใบสั่งยาเก่าๆมาหลอกคนคุณเย้ยหยันค่าของใบสั่งยาของฉันสูงกว่าต้นโสมเก่าๆของเขาหลายเท่าลินเจียวหยางยิ้มแห้งๆพี่เย่นายแกล้งทำเกินไปแล้วนะแค่ใบสั่งยาหนึ่งใบเท่านั้นถึงจะเป็นใบสั่งยาที่สาบสูญไปแล้วมันจะมีค่าอะไรได้มากนักเธอดูมั่นใจมากของล้ำค่าที่เธอจินตนาการไม่ออกเวินหยานพูดกับแขกทุกคนรวมถึงสวีจิงซานด้วยที่ต่างก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่เวินเยเว่รู้ดีเย่ฝานอาจมีอาจารย์ระดับปรมาจารย์เป็นครูดังนั้นเขาจึงตัดสินใจพรุ่งนี้จะหาคนมาทำยาลงต้านเซิงจิงวานนี้ลองดูจริงๆแล้วนี่คือตำรับยาจากโลกเซี่ยวหนานเทียนตอนนี้หลังจากที่คุณปรับปรุงแล้วแม้ประสิทธิภาพของยาจะลดลงไปมากแต่ก็สามารถหาสมุนไพรได้บนโลกนี้ถ้าเหวินเยเว่มีสายตาในอนาคตเธอสามารถใช้ยานี้ทำเงินได้เป็นล้านล้านนี่ถือเป็นการทดสอบตระกูลเหวินของคุณขณะนี้ค่ำคืนได้มาถึงนอกโรงแรมทาโอหยวนรถตู้หลายคันจอดลงมือปืนสิบกว่าคนถือเหล็กนั่งอยู่ในรถพร้อมที่จะออกปฏิบัติการ คนหัวล้านปาก้อนบุหรี่ออกนอกหน้าต่างถามพี่เฉินเราจะลงมือเมื่อไหร่เฉินจื้อเปียวนั่งอยู่บนที่นั่งคนขับหน้าตาดุดันไม่ต้องรีบข้างในกำลังจัดงานวันเกิดของปู่เหวินรอให้ไอ้หนูออกมาก่อนก็ยังไม่สายเขาบอกว่าเขาตบหมัดลงบนพวงมาลัยแกกล้าต่อยฉันหรอลูกชายของเฉินจื้อเปียวคงไม่รู้ว่าฉันเคยอยู่สายไหนมาก่อนหรอกอาตาว่าเดี๋ยวเอาถุงคลุมหัวตีเด็กนั่นให้ตายไปข้างหนึ่งตายก็เป็นความรับผิดชอบของฉันหัวโล้นยิ้มแล้วพูดว่าได้เลยพี่เฉินสองชั่วโมงต่อมารถหรูคันแล้วคันเล่าออกจากโรงแรมเธอปรากฏตัวที่ประตูทางเข้าของโรงแรมเฉินจื้อเปียวชี้ไปที่เธอและพูดว่านั่นแหละคือเขาพวกนายลงจากรถจากนั้นกลุ่มมือปืนที่สวมหมวกก็กระโดดลงจากรถตามหลังหัวล้านเดินมาอย่างดุดันเว่นชิงหลานรีบยืนขวางหน้าของเว่นเยเวมองคุณป้าของพวกเขาด้วยความระมัดระวังคุณป้าถามด้วยคิ้วที่ขมวดพวกคุณคือใครหัวล้านหัวเราะเยาะเขาสะบัดไม้ตีในมือพวกที่มาทำลายคุณทันใดนั้นชินฟ้านภาพนักงานรักษาความปลอดภัยหลายคนวิ่งออกมาจากประตูโรงแรมข้าขวางทางไว้แล้วพี่ชายรีบไปเถอะที่นี่เราจะขวางไว้เธอสับสนมากขึ้นแล้วเธอเป็นใครข้ารู้จักเธอหรือเปล่าโอ๊ยเธอพูดมากเหลือเกินรีบไปเถอะอาชญากรร้องด้วยความเร่งรีบใจคิดว่าถ้าไม่ใช่คำสั่งของท่านชายตระกูลเจ้าเธอคิดว่าข้าจะอยากปกป้องเธอหรือหัวล้านมองขึ้นไปด้วยความตกใจตีพวกมันให้ตายเลยมือปืนสิบกว่าคนกำลังจะเข้าไปทันใดนั้นก็มีลมพายุและแสงสว่างจ้ามาวืดวือเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นบนท้องฟ้าหัวล้านเงยหน้าขึ้นมองน่าตกใจ โอ้โหอะไรกันลูกน้องคนหนึ่งที่สายตาดีร้องด้วยความตกใจว่าพี่เก่ามีคนกระโดดลงมาเสียงดังโครมเงาดำพุ่งตรงลงมาจากท้องฟ้าแผ่นคอนกรีตถูกทุบแตกรอยแตกแผ่กระจายออกไปหลายสิบเมตรคุณเหลือบมองห้องนักบินแล้วขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจเด็กคนนี้มาทำไมกันไม่นานเฮลิคอปเตอร์ก็ลงจอดชายหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องโดยสารชายร่างกำยำเดินมาหาเขาทักทายชายหนุ่มเพียงพยักหน้าเบาๆแล้วก็เดินมาหาคุณด้วยความตื่นเต้นสุดขีดก้าวเร็วๆมาหาคุณเวินเยเว่จ้องมองชายหนุ่มคนนี้อยู่ครู่ใหญ่ทันใดนั้นก็ตกใจกลัวคุณคือผู้ที่กลั่นแกล้งเจ้าสัวเจ้าปู้หลงแห่งตระกูลเจ้าอันดับหนึ่งชายร่างกำยำที่อยู่ข้างๆทันทีกล่าวด้วยเสียงเคร่งขรึมว่ากล้าดื้อเวินเยเว่รีบถอยสองก้าวแล้วโค้งคำนับขอประทานโทษอาจารย์ใหญ่หลังจากได้ยินเวินชิงหลันอ้าปากกว้างกว้างพอที่จะใส่แอปเปิลได้ทั้งลูกอะไรนะเขาคืออาจารย์ใหญ่เจ้ากู้หลู่รีบตำหนิเขาอย่างรุนแรงในฐานะอู่หวังไม่ควรทำเช่นนี้นี่คือเจ้าชายเทนเซนอาจารย์ใหญ่โค้งคำนับแต่ยังคงมองคุณด้วยสายตาที่สงสัยเด็กน้อยตัวเล็กๆแบบนี้คืออู่หวังของเราเองต้องเป็นเพราะหัวเขาถูกตีเสียแล้วเจ้ากู้หลู่รวบรวมความกล้าและพูดกับคุณว่าอาจารย์ใหญ่ในที่สุดผมก็พบคุณแล้วกรุณารับฉันไว้คุณตัดบทเขาทันทีคุณเข้าใจผิดคนแล้วเวิร์นเจอดูแลโหลดูเหมือนเป็นสายลับใช่ไหมล่ะฉันไม่ใช่คุณคือโทคุกาวะนั่นเองคุณมองดูชิวโคลาวด้วยความไม่พอใจและพูดว่าเงียบปากถ้ายังกล้าพูดมั่วอีกฉันจะบีบคอคุณตายแน่